ร้าน
เสือพามาดูเจ้านิกกี้ทำอะไร
นะนิกกี้นิกกี้จะเหมาร้านลูกชิ้นยาร่า
หนีมันหนี
อันนี้คือ
หรือไงฮะ
กระด
มันหนีไปแล้ว
อ้าวไปไหนูแล้วอ่ะ
กของนมเปรี้ยวน่ะ
หนี
อ้าว
นิกกี้
ไปแล้วหนีแล้ว
ของน้องของน้องของน้องอย่าเอาไปนิกกี้
ไม่ได้กี้ขึ้นมานี่นี่เร็ว
ขึ้นมาขึ้นมาเอามา
โอ้โห
มาขึ้นมา
โอ้นมเปรี้ยวมาไม่เห็นร้องไห้แน่เลยอ่ะ
เร็ว
กลัวได้เหมาลูกชิ้นรีบลงจากโต๊ะเลย
กี้ขึ้นมา
ประเด็นคืออันเนี้ยเป็นของนมเปรี้ยวนะครับ FC ส่งมาให้นมเปรี้ยวนะครับ
เดี๋ยวเจ้านิก
ตอนนี้นมเปรี้ยวยังไม่ออกมาจากสวนยางนะฮะ
เรื่องของนมเปรี้ยวนะ
ไปแอบเลย
เจ้านิกไปแอบมาเอาแล้วแอบมาเอาแอบ
มันเล่นเลยครับ
ต้องเรียกว่าแอบไปเอามา <laughs> ป๊าด
ไปเอามานะคะ
ของน้องของน้อง
โดดขึ้นโต๊ะเลยนะคะ
ของน้องนะ
ดูดูไว้ดู
พี่นิกของน้องอุ้ยอุ้ยพังหมดแล้วอุ้ยอุ้ยนึก
ดู โอ้โหมันกินได้ด้วยเหรอ
มันของเด็กเล่น
รีบเลย
อ๋อ
มันคงคิดว่าของกินไงมันไม่รู้
รีบเลย
คิดว่ากินได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้มันเป็นยาง
เพราะเดี๋ยวนี้เขาทำมาเพื่อให้กินได้นะ
มันเป็นอะไรไม่รู้
ใช่เหรอมันกินไม่ได้มันเป็น
มันกินได้
กินจริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนี้เขาทำ
มัน
นี่ไง
แบบกินได้พี่นะ
แค่แบบบริหารฟันของเด็กไม่ใช่บ่
นี่ไงใช่ไม่รู้น่ะเดี๋ยวสิ
กินไม่ได้
นี่กินได้ไหมตอบพี่เสือหน่อย
พี่ลองไปชิม
มันกินไม่ได้อันเนี้ยมันให้ไอหมาน้อยบริหารฟันเฉยๆ
เหรอ อ๋ออันนี้ก็บริหารไปลูก
มัน เราต้องเอาไปชิมดูก่อนนะวะ
ไอ้นิกมันไม่บริหารแล้วมันเหลือจังหวะที่ฟันร่วงแล้วนิกอ่ะมันแก่แล้ว
<laughs>
ใช่ไหม ไม่สนใจนะฮะณนาทีนี้ถ้าไปดึงออกเนี่ยอันตราย
ใจครับ พี่เสือ
อย่า
มากนะครับ
ครับ
นะอย่าใกล้นะ
ห้ามเด็ดขาดเลยนะถ้าเขากำลังทำแบบนี้อยู่นะ
หมอหนุ่มระวังนะระวังเท้าหมอหนุ่มวันนี้ก็จะเอาไปแห้นเล่นเลย
ใช่
นะฮะเดี๋ยวนะเอาขาลงนะหมอหนุ่มอย่าลงนะ
เอาขาลงมางับเลยนะ
งับเลยนะหมอหนุ่มอย่านะอย่านะ
นะครับ
ต้องระวังนะพี่นะ
อย่านะ
เวลาเขาอยู่กับของเล่นหรือว่าของกินน่ะ
อย่าเอาขาไปใกล้ๆ
ใช่ใช่อย่าไปใกล้เขานะคะเนี่ยนะหมอหนุ่ม
อย่าไปเฉียด ใกล้เลยนะฮะ
เอาเร็วเร็วกี้เร็วเร็วเร็ว
เนี่ยนะ
เร็ว มันมองแล้วมองแล้วร้อง
เขากลัวจะไปแย่งเขาไง
ถ้านมเปรี้ยวออกมาตอนนี้นะเกิดการปะทะกันแน่นอนนะฮะ
รีบเลยนิกกี้
เป็นศึก
โอ้
ระหว่างพี่กับน้องนะฮะสองสายเลือดสองตระกูลแน่นอนนะครับ
ดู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  ดูใส่มันใหญ่เลยเคี้ยวมันใหญ่เลยดูพี่เสือดู
<laughs>
สวัสดีครับทุกท่านครับ
โอ้โห
นิกกี้เคี้ยวแบบ
เอ้าไฟไหม้
อ้าวหลุดแล้ว
มันเลย
ไปที่ประกอบ
มันกินได้นะพี่เสือ
ที่ประกอบครับเอ้าเสือมา
ใช่เหรอมันกินได้เหรอ
อ้าว
มันก็แบบกินได้ที่เขาทำไว้แหละ
ใช่
รสชาติจะอร่อย
ดูดิน่ะเหมือนเขาอร่อยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ทำไว้แบบกินได้เนาะ
อ้
อ้าวไปดึงเล่นซะ
อ้าว
าวหลุดแล้วครับพี่น้อง
แล้วออกไปซะแล้ว
กินไม่ได้ยังไงมันคายทิ้งแล้ว
ทีนี้เสร็จเลย
อ้าว
มันกินไม่ได้มันกินไม่ได้
ไม่เหรอ
มันเป็นพลาสติกนี่แหละ มันแค่เอามันนะตอนนี้มันกำลัง
ใช่
enjoy กับการเคี้ยว
ก็เหมือนเขาอร่อยมากเลยนะ
อาจจะมีรสชาติได้นะพี่นะ
เนาะ มันน่าจะมีรสชาตินะดูสิ
ถ้าเป็นยางมันคงไม่เอาแล้วแหละ
เออ ถ้าเป็นยางแบบธรรมดานี่เขาคงไม่เอาแหละมันน่าจะมีรสชาติอะไร
สำหรับท่านที่รับชมคลิปนี้นะลองตอบมาคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าไอ้แท่งกระดูกปลอมๆเนี่ยฮะมันกินได้จริงไหมมัน
ใช่พามาครับ
มันคืออะไร
เป็นพลาสติกหรือมันทำจากอะไรนะฮะ
นี่ก็หมา
เนาะ มันผสมอะไรมาหรือเปล่า
มันผสมอะไรมานะ
ดูดิเขาเคี้ยวแบบมันเลยนะนอนหลับหูหลับตาเคี้ยวเลยนะ
มันกำลังฟิน
ดูสิ
นิกกี้กำลังฟินนะฮะ
ถ้าเป็นเรานี่ก็เหมือนเคี้ยวเม็ดมะขามแบบกำลังแบบมันๆเลยใช่ไหมพี่เสือ
เคี้ยวเม็ดมะขามนั่นแหละ
อืม
อืมอืม
น่ะพี่เสือ
พี่กำลังมันอร่อย
ดู
อุ้ยดึงเลยดึงเคี้ยวแกมันกลืนไป
อร่อยแน่ๆ
ฮะ
แล้ว
ฮะ
เลยอ้าวอ้าว
เห็นไหมมันกินได้
นั่น
เฮ้ยมันกิน
เลย
นั่น
แล้วอ่ะ
เออ เขาอินในการเคี้ยวมากเลย
นิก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 มันกินไม่ได้หรือเปล่านิก
ใครไปจับตัวมันได้ไหมเนี่ยล็อกเลยล็อกนิกกี้นะไม่ได้นะมันงับเลยนะพี่นะแรงมันเยอะ
ต้องหาอย่างอื่นให้มันน่ะ ขนมยังไงขนมขนมขนม ขนมในถังหม้อนุ่มแล้วแล้วแล้ว
อะไรพี่
เอามามามา นิกนิกมากินขนมดีกว่า
กินได้เลย
ประเด็นคือไอ้นั่นมันกินไม่ได้ไงนี่นะฮะ
นี่ไงพี่เสือออกมาอีกแล้วหนึ่งชิ้น
กินได้
ไม่ได้ยังไม่ออกมาบอก
ยังจ้ะ
นิกนิกกินขนมกันเถอะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่เสือป้อนเร็ว
เออกินขนมดีกว่านี้
เนี่ยหนมพี่
กินอะไรนะ
เออเนี่ยมันกินได้ไหมไอ้ก้อนพลาสติกกระดูกปลอมอ่ะ
เคี้ยวกระดูก เออ ไม่รู้นะดูซิเขากิน
มัน ขัดฟัน
เออมันใช้ให้หมาน้อยขัดฟันเฉยๆไม่ใช่บอก
ใช่
มันไม่น่ากินได้นะ
แต่ดูแต่เขากินเข้าไปแล้วนะชิ้นหนึ่งนะพี่เสือนะ
มันกินไปครึ่ง
พี่นิกมา
แล้วเขา
จะไม่ดีต่อท้อง
กินขนมแล้ว
เคี้ยวเหมือนเขา
ค่ะนะ
ได้
อินมากเลยนะ
ถ้าปล่อยให้เขา
พี่นิก
เหมือนเขาอันนี้เลย
กินเขาไม่ดีต่อท้องค่ะนะ
พี่นิกเนี่ย
เขากินเข้าไปแล้วนะ
พี่นิกกินขนมแล้ว
ยายไปไหนคะวันนี้
ยายยังไม่ออกมาจ้ะ
เร็ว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 กินขนมแล้วเร็ว
คะยายไปซื้อลูกชิ้น
โอ้มันกำลังฟินเลยตอนนี้
ยังไม่ออกมา
กำลังกินอะไร
ไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ กินขนมแล้ว
เหมือนอร่อยมากเลยนะดูสิ
ฟิน
กินขนมไหมกินขนมไหม
ฟินมากเลยพี่เสือบอก
ไม่สนใจอะไรเลยนาทีนี้นะฮะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดติดตาม
ฟินจริงๆ
ฟินฟินฟิน
ใครไปแย่งเนี่ยม็อบแน่นอน
ให้ช่วยประกอบนะคะ
พี่เอ้ย คุณนิกกี้หมาเซเลบ
ไปไหนกันวันนี้บอกมา
เรียกเกาะครับ
ไม่ได้ไปไหน
กินขนมไหมมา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 กินขนมกินขนมแล้วอ่ะเร็วไปนิกอ่ะ
กินหนม
ไปดูเจ้านิกมานะคะเจ้านิกวิ่งขึ้นโต๊ะนะคะจะจองโต๊ะลูกชิ้นยายโจ้ซะแล้ว
นี่ มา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  โอ้ตอนนี้ดูสายตานะทุกคนดูนะ ฟินมากนะฮะ
ไม่พอนะคะสงสาร
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยกี้ ดึงเลยดึงใหญ่กี้ กี้มันดึงใหญ่ อร่อยมันนะ
น่ารัก
กี้มันอร่อยมัน ดึงใหญ่เลยกี้มากินอะไรกระดูกอะไรของมึงเนี่ย
ไป
เอ้าคนนี้ใคร ไม่รู้นะ
อะไรนะนม
กินขนมไหม
มานะคะ
กินขนม
วิ่งขึ้น
ไม่กินเหรอแล้วกินขนมกินขนมแล้ว
ยายเลยนะโต๊ะที่นั่ง
กินขนมแล้ว
ข้าวกันนี่แหละ
สงสัยไม่ชอบขนมนี้
ไม่ชอบ
เลยนะคะบอกว่าตัวนี้ เขาก็มอง
มองอะไร
น้อง
มองหาใครเนาะ
นู่น หมาไอ้ดำนู่นน่ะ
เดี๋ยวจะมาหมาลูกชิ้น
หาเจ้านินหรือเปล่า
กระโดดลงนะ
ยังไม่หยุดนะฮะกลับมาอยู่กับ
ชิ้น ตรงนี้รีบ
กระดูกปลอมต่อเอ้า
นะคะก็ลงมานั่งเที่ยว
กี้ กลับได้ยังเนี่ยฮะ
ที่
เด้เด้ เด้
เอ้า
ไม่สนแล้ว
ไปแล้ว
งับงับงับ <laughs> วิ่งที่มันงับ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  เอาคนนี้ใครครับ
ไปไหนอ่ะ
พี่เสือ คุณนิกกี้ครับ สวัสดีครับคุณ อามน้อยสองใหญ่
โอ้รถตู้รถตู้รถตู้ <laughs> รถขายตู้นะฮะรถขายตู้
นี่ไปต่อถ่ายทาง เอาใครได้
วันนี้เป็นวันที่แดดร้อนอีกแล้วนะครับ
โอ้มันร้อน
วันนี้จะมี Product ตัวใหม่นะฮะ รู้สึกว่าลุงบอกว่าจะเป็นยาสีฟันนะครับมาให้ยูทูบเบอร์ได้ ขายได้จะได้มีรายได้อีก Product หนึ่งอีกแบบหนึ่งนะฮะ เป็นยาสีฟันสูตร เรียกว่าเป็นสูตรสมุนไพรนะครับ ในรูปแบบของตลับนะฮะ ใครที่อยากรู้ว่า Product ตัวใหม่ในวันนี้จะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับผมนะ เป็นสินค้าตัวที่เท่าไหร่แล้วเนาะนะฮะ ที่มาทำการตลาดอยู่ที่บ้านลุงพลนะแล้วก็ทุกตัวก็
ขยับรถเลยครับเพราะว่า
สามารถแจ้งเกิดแล้วก็เป็นที่รู้จักนะของ FC ลุงกับป้าทั่วประเทศและทั่วโลกด้วยเนาะนะฮะที่ช่วยกันอุดหนุนเข้ามารวมถึงผลิตภัณฑ์จาก
มันร้อน ข้างในละลาย เพราะว่าละลายเที่ยว ไปต่อ
มนโอมโฮมซับจำกัดนะที่พีสกินด้วยนะสั่งซื้อผ่านช่อง YouTube เสื้อผ้าไปนะเบอร์โทรและ Line ID เดียวกันนะครับ 061 515 8545 ID Line และเบอร์โทรเดียวกันนะครับ
เลยขยับรถ
061 515 8545 อย่าลืมอุดหนุนผ่านช่อง YouTube เสือพาไปนะทักมาทักมาทักมา